สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องร้อนๆในแวดวงการเมืองกันหน่อยนะคะกำลังเป็นที่พูดถึงเลยค่ะ เรื่องของคุณเดชอิศม์ขาวทอง ทั้งบทบาทรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย แล้วก็เลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ด้วย มีหลายเรื่องเข้ามาพร้อม ๆ กันเลยช่วงนี้ โดยเฉพาะเรื่องที่ดูเหมือนจะเป็นดราม่าใหญ่โตเลยนะคะ เกี่ยวกับการต้อนรับที่สนามบินหาดใหญ่เนี่ยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ เราจะมาลองไล่เรียงข้อมูลกันดูนะครับ จากหลาย ๆ แหล่งเลยทั้งข่าวทั้งแถลงการณ์แล้วก็โพสต์ส่วนตัว บทสัมภาษณ์เก่า ๆ ด้วย รวมถึงดูภูมิหลังทางการเมืองประกอบกันไป เพื่อจะได้เข้าใจสถานการณ์ให้มันรอบด้านมากขึ้นว่า จริง ๆ แล้วเรื่องพวกนี้มันกำลังบอกอะไรเรา
ค่ะ เริ่มกันที่ปมหลักเลยดีกว่า เรื่องเอกสารที่หลุดออกมานะคะ ที่อ้างว่าเป็นคำสั่งจากผู้ว่าสงขลา เนื้อหาก็คือให้จัดคิวนายอำเภอทั้ง 16 คนเลยนะคะ สลับกันไปรอรับส่งคุณเดชอิศม์ที่สนามบินทุกสัปดาห์ อันเนี้ยพอหลุดออกมาก็เป็นเรื่องเลย เสียงวิจารณ์ดังมาก
ใช่ครับ แต่เรื่องนี้มันก็มีความซับซ้อนอยู่เหมือนกันนะ คือทางผู้ว่าสงขลาคุณโชตินรินทร์เกิดสม ท่านก็ออกมาปฏิเสธทันทีเลย บอกว่าเป็นเอกสารปลอม ไม่เคยมีคำสั่งแบบนั้นออกมา
อ้าวเหรอคะ บอกว่าปลอมเลย
ครับ แต่ว่านะ พอเรื่องเหมือนจะเงียบ ก็ดันมีข้อมูลอีกชุดโผล่มา คราวนี้เป็นภาพแคปหน้าจอแชทที่อ้างว่าเป็นกลุ่มไลน์ของปลัดอำเภอ เนื้อหาในแชทนี่สิ มันดูเหมือนเป็นการสั่งงานเรื่องต้อนรับจริง ๆ นะครับ มีการอ้างถึงดำริของผู้ว่าด้วย แล้วก็มีคนตอบรับทราบครับข่ากันหลายคนเลย
โห อันนี้น่าสนใจมาก คือข้อมูลมันขัดกันเองเลยนะคะ ระหว่างคำชี้แจงผู้ว่ากับแชทที่หลุดมา
ถูกต้องครับ ซึ่งเรื่องนี้ทางคุณผู้มีธรรมรองนายก ที่ตอนนี้รักษาการนายกอยู่ ท่านก็รับทราบแล้วนะ แล้วก็สั่งให้ปลัดกระทรวงมหาดไทย ตรวจสอบข้อเท็จจริงกับทางผู้ว่าสงขลาโดยตรงแล้วด้วย
อ๋อ มีการสั่งสอบแล้วนะคะ แล้วท่าทีของคุณเดชอิศมาเองล่ะคะ ต่อเรื่องเอกสารเรื่องการต้อนรับอะไรพวกนี้เขาว่ายังไงบ้าง
ยืนยันชัดเจนเลยว่าไม่เคยสั่ง ไม่เคยต้องการ ไม่ชอบพิธีรีตองเอิกเกริกอะไรแบบนี้ แล้วก็บอกว่าตำแหน่งรัฐมนตรีเนี่ยมันก็เป็นแค่หัวโขนชั่วคราวเท่านั้นเอง ตัวตนเขาก็ยังเป็นนายกชายคนเดิมที่ชาวบ้านรู้จัก เน้นทำงานมากกว่าพิธีรีตองพวกนี้
การที่เขาเน้นย้ำความเป็น
นายกชายคนเดิม แทนที่จะไปลงรายละเอียดชี้แจงเรื่องแชทหลุดโดยตรง
อันนี้มันสะท้อนอะไรในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญไหมคะ เกี่ยวกับสไตล์การรับมือสถานการณ์แบบนี้ของเขา
เป็นข้อสังเกตที่ดีครับ คือการดึงภาพลักษณ์นายกชายที่ดูติดดิน เข้าถึงง่าย กลับมาใช้เนี่ย ก็อาจจะเป็นความพยายามอย่างหนึ่งที่จะลดแรงกดดันทางการเมืองลง แล้วก็เป็นการตอกย้ำกับฐานเสียงเดิมของเขาด้วย แต่ในขณะเดียวกันการที่มีข้อมูลที่มันขัดแย้งกันอยู่ อย่างเรื่องแชทหลุดเนี่ยมันก็อดทำให้เกิดคำถามไม่ได้นะครับ เกี่ยวกับกลไกภายในระบบราชการเอง หรือแม้แต่ความจริงใจในการสื่อสาร ซึ่งแน่นอนว่ามันอาจจะกระทบต่อความน่าเชื่อถือได้เหมือนกัน แล้วก็ต้องไม่ลืมด้วยนะครับว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นในจังหวะที่คุณเดชอิศม์เองก็มีบทบาททางการเมืองที่สำคัญมากๆในหลาย ๆ ด้านเลย
อย่างเช่น บทบาทในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยใช่ไหมคะ ที่ล่าสุดก็เพิ่งเห็นลงพื้นที่ไปแถลงข่าวจับยาเสพติดล็อตใหญ่ที่ยะลา
ถูกครับ การจับไอซ์ 900 กิโลกรัมที่ยะลา ก็ถือเป็นผลงานชิ้นสำคัญ ที่สอดคล้องกับนโยบาย No Drugs No Dealers ของรัฐบาลเลย และเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นในช่วงที่พรรคประชาธิปัตย์เอง ก็กำลังมีความเคลื่อนไหวภายในพรรคอยู่เหมือนกัน เกี่ยวกับทิศทางแล้วก็อาจจะรวมถึงผู้นำพรรคคนใหม่ด้วย ซึ่งคุณเดชอิศม์ในฐานะเลขาธิการพรรคก็แน่นอนว่าอยู่ท่ามกลางความขัดแย้ง หรือความเห็นต่างนั้นๆ อย่างที่เคยมีบทสัมภาษณ์ออกมาก่อนหน้านี้
อ๋อ ใช่ค่ะ แล้วก็มีอีกเรื่องเสริมอีกนิด ล่าสุดเหมือนจะเพิ่งมีคลิปที่คุณเดชอิศม์ออกมา ตอบโต้คุณสนธิลิ้มทองกุลอย่างค่อนข้างเผ็ดร้อนด้วยนะคะ อันนี้ก็แสดงให้เห็นสไตล์เหมือนกันว่า เวลาโดนวิจารณ์แรงๆ ก็ไม่ยอมง่ายๆ
ครับ ทั้งหมดนี้ผมว่ามันเกี่ยวเนื่องกันนะ คือการปฏิเสธเรื่องการต้อนรับเนี่ย ด้านหนึ่งก็อาจจะมองได้ว่าเป็นการพยายามสร้างภาพลักษณ์นักการเมืองรุ่นใหม่ ที่เน้นผลงานไม่ยึดติดพิธีรีตอง แต่ก็นั่นแหละครับ มันดันเกิดขึ้นพร้อม ๆ กับข้อมูลที่ยังดูคลุมเครือไม่ชัดเจน แล้วก็ท่ามกลางแรงกดดันทางการเมืองหลาย ๆ มิติเลย ทั้งจากงานในกระทรวงเอง แล้วก็สถานการณ์ในพรรคประชาธิปัตย์ด้วย การรับมือกับเรื่องนี้ของคุณเดชอิศม์ก็เลยเป็นอะไรที่น่าจับตามองมาก เพราะมันอาจจะสะท้อนอะไรได้มากกว่าแค่เรื่องการจัดคนไปรอรับที่สนามบินก็ได้ครับ
สรุปเท่าที่ฟังมาก็คือ เรื่องราวรอบตัวคุณเดชอิศม์ในช่วงนี้ มันก็สะท้อนภาพของนักการเมืองที่กำลังมีบทบาทสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ต้องเผชิญกับแรงเสียดทานจากหลาย ๆ ด้าน มีสไตล์การทำงาน การสื่อสารที่ค่อนข้างชัดเจนในแบบของเขา แต่ในขณะเดียวกันก็มีประเด็นที่ยังต้องการความกระจ่างชัดเจนอยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องเอกสารกับแชทหลุดนี่แหละค่ะ
ครับ แล้วคำถามที่เราอาจจะต้องขบคิดกันต่อหรือติดตามกันต่อไปก็คือว่า ไอ้ดราม่าเรื่องการต้อนรับที่สนามบินเนี่ย มันเป็นแค่เรื่องเข้าใจผิดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่บังเอิญถูกขยายความให้ใหญ่โตหรือเปล่า หรือว่ามันกำลังเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงวัฒนธรรมอำนาจนิยมบางอย่าง ที่อาจจะยังฝังรากลึกอยู่ในระบบราชการไทย แล้วก็ไม่ว่าความจริงสุดท้ายจะเป็นยังไงนะครับ การจัดการกับวิกฤตครั้งนี้ของคุณเดชอิศม์จะส่งผลต่อภาพลักษณ์แล้วก็เส้นทางการเมืองของเขาในระยะยาวแค่ไหน อันนี้น่าติดตามครับ
ถ้าอยากติดตามข่าวไม่ตกเทรนด์มาใส่ใจไปด้วยกัน ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ